วันนี้ไม่มีภาพอะไรนะคะ ไม่ทราบว่าจะเบื่อหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะเราพูดเรื่องของภายใน เราพูดเรื่องของภายใน นะคะ ดังนั้นมีเอกสารเล่มหนึ่งที่เป็นตัวอย่าง ในนี้นะคะ หนังสือลับที่สุดเนี่ย เป็นเรื่องราว ที่ความพยายามในการที่จะ ทำลาย ทั้งพรรค ที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณ ขบวนการประชาชนที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณ นะคะ ในนี้หน้าข้างหน้าก็จะเขียนเลย ก็คืออันนี้เขาเริ่มต้น เพราะฉะนั้นที่บอก 66/23 เป็นการปรองดอง อันนั้นก็จริงแต่เขาถือว่ามันเป็นผลพวงที่ทำให้เขาชนะการต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ ตอนนี้ ความคิด ซึ่ง ต้องการปฏิวัติประชาธิปไตย ตามตำราของคนที่เราเรียกว่า ประเสริฐทรัพย์สุนทรหลายคนคงไม่รู้จักแล้วล่ะ คนรุ่นใหม่ ประเสริฐทรัพย์สุนทรเนี่ยเป็นอดีตคอมมิวนิสต์ ที่เข้ามาช่วยงานความมั่นคง แล้วได้เป็น อาจารย์ของคนจำนวนมากและบัดนี้เข้ามาอยู่ในคนเสื้อแดงก็มีหรือคนในพรรคก็มีจำนวนมาก แล้วก็มีผลต่อทางกองทัพที่ถือว่าเขาคิดว่าที่ต่อสู้ชนะคอมมิวนิสต์เนี่ยเพราะ 66/23 อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วดังที่ท่านจะได้บอกก็คือ ความพ่ายแพ้เกิดจากภายในไม่ใช่ภายนอก ภายในเป็นด้านหลัก ภายในเป็นด้านหลักถ้าภายในแข็งแกร่ง ไม่มีทางเลยที่ภายนอกจะทำให้เสียหายได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ย ในนี้ใช้คำว่าเปลี่ยนจากนโยบายการต่อสู้เอาชนะคอมมิวนิสต์เป็นเอาชนะระบอบทักษิณถ้าดูนะคะที่เห็นอยู่ข้างล่างเนี่ยชนะระบอบทักษิณ มีกองทัพแห่งชาติ ฟังดูเหมือนภาษาซ้ายๆนะ พรรคของมวลชน องค์กรแนวร่วมโอนอำนาจรัฐแห่งชาติเพื่อสร้างสรรค์การปรองดองนะคะ แล้วเวลาเราตรวจสอบในนี้เนี่ย นะคะแน่นอนก็จะมีชื่อคนที่เกี่ยวข้องหลายคนแม้กระทั่ง พลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ยจำเป็นต้องพูดความจริงเพราะท่านก็เป็น ศิษย์เอกคนสำคัญของประเสริฐทรัพย์สุนทรด้วยเช่นกัน ในนี้มีแผนการที่ดิฉันจะพูดในวันนี้ก็คือมันมาเกี่ยวข้องกันส่วนหนึ่ง เอานะคะยกตัวอย่างว่าอะไร ยกตัวอย่างว่าการทำลายองค์กรการทำลายขบวนการประชาชนดังที่ดิฉันได้บอกแล้วก็คือ ทำลายภายจากภายนอกส่งมาภายใน ในกลุ่มของ ขบวนการประชาชนขณะนี้ พรรค มีพรรค มีนปช. แล้วก็มี ส่วนต่างๆ ที่เป็นคนเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตย เพราะนั้นในอยู่ฝั่งคลองเดียวกันเนี่ย บางครั้งเนี่ย ฝั่งตรงกันข้ามคือมันเกิดจากภายในเนี่ย เกิดจากภายในมันมีธรรมชาติอยู่บางอย่างนั่นก็คือองค์ประกอบแห่งความหลากหลาย ของขบวนการประชาชนก็ก่อให้เกิดปัญหา องค์ประกอบที่หลากหลาย และปัญหาผลประโยชน์เมื่อ ได้อำนาจรัฐระดับหนึ่ง นั่นก็คือ เป็นการนำผลประโยชน์เข้ามาแลกเปลี่ยนเพราะมันไม่ใช่ องค์กรที่มีองค์ประกอบที่มีลักษณะอุดมการณ์ทั้งหมดเลยไม่ใช่ องค์ประกอบที่มีลักษณะอุดมการณ์ทั้งหมดแต่เป็นองค์ประกอบ นะที่มีทั้งส่วนที่ต้องสู้กับรัฐประหารเพราะเสียผลประโยชน์ เพราะนั้นเมื่อเริ่มชนะระดับหนึ่งก็ต้องการผลประโยชน์กลับคืนมานี่แบบหนึ่ง นะฮะนี่แบบหนึ่ง แบบที่สอง เนี่ยนะคะก็คือ เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ต้องการการยอมรับ ต้องการ ช่วงชิงการนำแบบที่สองนี่ยังมีส่วนก็คือช่วงชิงการนำเพื่อต่อรองผลประโยชน์ก็มี เพื่อต่อรองผลประโยชน์หรือเพื่อจะเอาไปสมัครสจสวสสอะไรต่างๆเหล่านี้ก็มีหรือผลประโยชน์เป็นรูปธรรมนะฮะก็คล้ายๆกันแต่ว่าหมายความว่าจะเข้ามาสู่กระบวนการจัดตั้งด้วย นะฮะเข้ามาสู่กระบวนการจัดตั้งอีกแบบหนึ่งก็คือว่าส่งจากภายนอกเข้ามาเหมือนอย่างเอกสารที่ดิฉันพูดเนี่ยอันนี้เป็นแนวคิดเป็นทฤษฎีอีกแบบหนึ่ง นั่นก็คือเขาคิดว่าเขาก็ต้องการประชาธิปไตยแต่ต้องการประชาธิปไตยจากข้างบนนั่นก็คือให้กองทัพเนี่ยเป็นผู้ปฏิวัติประชาธิปไตย แต่ในขณะนี้ สิ่งที่เขามองถามว่าถ้าเขาเป็นประชาธิปไตยจริงๆเหตุไฉนจึงมอง คนเสื้อแดงเหตุไฉนจึงมองพรรคเพื่อไทยและจึงมองคุณทักษิณเป็นศัตรู ตัวนี้มันก็ชัดเจนว่า ถ้าเขาต้องการประชาธิปไตยจนถึงขั้นบอกว่าต้องการทำปฏิวัติประชาธิปไตยจริงเนี่ย ถ้าเขาต้องการอย่างนั้นจริงๆจะเป็นศัตรูกันไม่ได้มันต้องเป็นพวกเดียวกันถูกไหมคะ แต่ว่าอาศัยคำว่าปฏิวัติประชาธิปไตยหนึ่ง แล้วแถมยังโจมตีอีกว่าพวกนปช.พวกนี้ไม่ใช่พวกปฏิวัติ เขาพวกปฏิวัติแต่ปฏิวัติจากบนลงล่าง และเมื่อปฏิวัติจากบนลงล่างก็กลัวการต่อสู้ของมวลชน ซึ่งเป็นการต้องการประชาธิปไตยจากล่างขึ้นบน ไม่ใช่จากบนลงล่าง ก็คือประชาชนต่อสู้ และกลุ่มคนเหล่านี้ ก็ส่วนหนึ่งได้มา ชักชวน หรือมา ช่วยเหลือมาสนับสนุนคนในพรรคการเมืองซึ่งมีหลากหลายเพราะนั้นเขาเรียกว่าขนมผสมน้ำยา ก็จะมาร่วมการจัดตั้งองค์กรต่างๆเหมือนที่เรามีปัญหาอยู่ทุกวันนี้ ในนี้ใช้คำว่าแผนการขั้นตอนปฏิบัติการยุทธการมวลชนจัดตั้งซ้อนจัดตั้ง เพื่อยึดกุมอำนาจรัฐโดยกองทัพแห่งชาติเนี่ยนะฮะถ้าเผื่อเห็นข้างหน้าเนี่ยไม่ทราบจะเห็นไหมคะ คือจะได้รู้ว่ามีแผนการนี้จริงๆไม่ใช่อาจารย์ธิดาพูดขึ้นแบบลอยๆเห็นไหมคะจัดตั้งซ้อนจัดตั้งเพื่อยึดกุมอำนาจรัฐโดยกองทัพแห่งชาติไม่ใช่โดยประชาชนนะ เป็นแผนการยุทธการทางทหารเห็นไหมคะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อทำลายองค์กรการจัดตั้งมวลชนของระบอบทักษิณเห็นไหมคะ แล้วใครอ่ะองค์กรจัดตั้งมวลชนของระบอบทักษิณก็ยกตัวอย่างเช่นนปช.นี่แหละ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้น ในนี้ก็มีช่วงชิงการนำ เห็นไหมคะนั่นแปลว่าถ้าคุณ มีองค์กรมีแกนนำอยู่ที่ไหน ก็ไปดึงมาหมด และปรากฏว่ามันง่ายที่จะไปสู่คนในพรรค เพราะฉะนั้นขบวนการทำลายองค์กรประชาชนนั้น ที่สำคัญคือจากภายใน จากภายในถูกทำลายโดยภายนอกวางแผน หรือจากภายในกันเองเพราะแย่งผลประโยชน์กัน หรือภายนอกวางแผนมาทำลาย และสิ่งที่ภายนอกวางแผน ก็ นอกจากเป็นการยุให้แตกแยกเพราะว่าสวรรค์เลยที่เขาจะคิดว่ายกตัวอย่างเช่นถ้านปช.แตกแยกกับพรรคเพื่อไทย ถ้านปช.แตกแยกกับพรรคเพื่อไทยหรือถ้าคนเสื้อแดงส่วนอื่นแตกแยกกับนปช.หรือในนปช.ด่ากันเองแตกแยกกันเอง นะแกนนำ เบอร์หนึ่งด่าเบอร์สองเบอร์สองด่าเบอร์สามด่าใน เวทีปราศัยไม่ได้ด่า Asia Update ไม่ได้ไปด่าใน Facebook เพราะนึกว่าไม่รู้ คนไม่รู้กันก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งหรือด่าออก Asia Update ไม่ได้ก็ไปออกอีก สถานีอื่นนี่ยกตัวอย่างหรือไม่บางทีก็ออกทีวีเลย ทีวีสาธารณะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยเพราะนั้นอาจารย์ธิดาก็ไม่ได้แปลกใจนะฮะที่ว่าบางครั้ง เราต้องเผชิญปัญหาเหล่านี้และคำกล่าวหาซึ่งเป็นเท็จเนี่ย มันก็ยังดำรงอยู่แต่บางทีเจ้าตัวเลิกละบางคนแต่คำกล่าวหายังดำรงอยู่ เพราะว่า ในเมื่อเราถือว่าเราเข้ามาทำในขบวนการประชาชนแล้วเนี่ย เราก็ต้องเผชิญสิ่งที่ท้าทายเหล่านี้ แต่ถ้าหากว่าเรามีความสุจริต และต้องการที่จะทำงานให้กับประชาชนจริงๆนี่หมายถึงทุกคน ที่อยู่ในขบวนการของประชาชน เราไม่สามารถท้อถอย และเราไม่สามารถปล่อยให้ คำกล่าวหาอันเป็นเท็จเหล่านั้นเนี่ย ทำลายขบวนการเนี่ยได้ที่แล้วมาเราก็พยายามที่จะเนื่องจากว่าเวลาทั้งหมดของเราศรทุกดอกเนี่ยต้องยิงสู่ฝั่งที่เป็นปฏิปักษ์ ศรทุกดอกเราจะไม่มายิงปักอกพวกเรากันเอง เพราะนั้นในขบวนการทำลายประชาชนเนี่ย เขาต้องการให้พรรค แตกแยก กับองค์กรมวลชน และบางครั้งก็ใช้คนในพรรค เพื่อทำลาย ยกตัวอย่างเช่น การจัดตั้งองค์กรที่ มีการแถลงข่าวไปว่ายกเลิกไปแล้วเช่นสปช.สปช.ในการประชุมนั้นเขาพูดชัดเลย หนึ่ง คนที่มาเป็นเนี่ยจะเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักนายกของเลขาธิการสำนักเลขาธิการสำนักนายก สองนปช.จะต้องสลาย ไป สามคุณทักษิณจะมาคุม องค์กรนี้เองนี่ยกตัวอย่างตอนหลังเนี่ยคุณสุชาติลายน้ำเงินก็เขียนยุบแล้วเพราะว่า กว่าจะมารู้ว่ามันยุ่งมาก มีคนเอาไปใช้ ชื่อนี้นะฮะเอาไปเป็นประโยชน์ ชื่อคล้ายๆองค์กรที่นี่แหละเพราะมันเกี่ยวกับสื่อสถานีวิทยุและโทรทัศน์นะคะ สถานีวิทยุและโทรทัศน์ อันนี้ ชื่อคล้ายๆกันเพราะอันนั้นก็คือเสียงประชาชน นั่นหมายถึงเขา เน้นหนักในเกี่ยวกับพวกสถานีวิทยุแต่ว่าจริงๆก็เป็นการเปลี่ยนถ่ายการนำมวลชน นะคะเปลี่ยนถ่ายการนำมวลชนโดยใช้วิธีการที่เรียกว่าจัดตั้งซ้อนจัดตั้ง ถ้ารู้ว่ามีแกนนำเสื้อแดงแกนนำนปช.อยู่ที่ไหนก็จะเอาผลประโยชน์เข้าล่อนั่นก็คืออ๋อนี่มาจากสำนักนายกมาจากสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี จากนั้นต่อไปก็เรียกเก็บเงินและเรียกหาผลประโยชน์ และก็บอกชัดเจนว่าคุณทักษิณ ต้องการจะทำลายนปช.ซึ่งเราไม่เชื่อว่าเป็นความจริง เราไม่เชื่อว่าเป็นความจริงเพราะนปช.ก็เกิดขึ้นท่ามกลางการต่อสู้ และมีเป้าหมายเดียวกันก็คือเราต้องการระบอบประชาธิปไตย จันทิดาก็ไม่ได้คิด นะฮะว่าจะเป็นเช่นนั้นแต่ผู้ที่อยู่ในที่ประชุม นะก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วมันสับสนอลหม่านกระทั่งมีส่วนหนึ่งที่ไปเรียกตัวเองว่า เป็นกรุงเทพ50 เขตก็แบบเดียวกันก็คือเข้าร่วมประชุมกับองค์กรนี้แหละสปช.ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยการเข้าไปร่วมไม่ใช่เรื่องของความผิดเพราะใครๆก็สามารถไปฟังไปลองดูได้แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่า จากนั้นเนี่ย เมื่อรับฟังข้อมูล แล้ว ทำอย่างไรต่อมีลักษณะที่ทำสอดคล้องก็คือทำลายองค์กรจัดตั้งเดิมไหม เช่นการบอมบาดการนำอย่างที่เป็นข้อความเป็นเท็จเพราะนั้นยุทธวิธีของเราฝ่ายประชาชนนั้นก็คือใช้ความจริง การใช้ความจริงเนี่ย กับศัตรูเรายังต้องใช้ความจริงเลยเพราะเมื่อไรเราพูดไม่จริง ซึ่งเราพูดมาตลอดเวลาว่าประชาธิปัตย์นั้นน่ะ พูดไม่จริงอย่างไร แล้วก็ระบอบอำมาตย์นั้นไม่จริงอย่างไร ที่เราประสบความสำเร็จเพราะเราใช้ความจริงเพราะฉะนั้นกับศัตรูเรายังต้องพูดความจริง เพราะเราอยู่ในฐานะผู้ถูกกระทำ แล้วทำไมกับพวกเรากันเองจะใช้ความเท็จ ก็เพราะที่ใช้ความเท็จก็เพราะว่า ไม่ได้พูดในฐานะผู้ถูกกระทำ พูดในฐานะผู้กระทำจึงใช้ความเท็จ แต่ถ้าคุณพูดอยู่ในฐานะผู้ถูกกระทำคุณต้องใช้ความจริง นี่จึงเป็นเรื่องที่ว่าการทำลายองค์กรประชาชนนั้น มีทั้งจากภายนอก เข้ามาสู่ภายใน โดยเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ ยกตัวอย่างเช่นองค์กร หรือเอกสารที่ดิฉันเอาให้ดูเนี่ยนะฮะ ก็คือ อันนี้เขาเรียกตัวเองว่ากลุ่มนี้สภาการวิทยุ และโทรทัศน์แห่งชาติ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง นะคะ อันนี้นี่เป็นกลุ่ม นะก็ฟังดูก็ เกี่ยวข้องกับสื่อ นะวิทยุและโทรทัศน์ตามแนวทางแต่นี้เติมคำว่า เศรษฐกิจพอเพียงแต่ในนี้ มีเป้าหมายในการทำลาย ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ ในนี้เขียนอันหนึ่งนะฮะหน้า 43 นี่เป้าหมายเพื่อให้ประชาชน เสนอเจตนารมณ์ให้กองทัพแห่งชาติ เข้ายึดกุมอำนาจรัฐสนองตามเจตนารมณ์ของประชาชน มีทั้งพื้นที่ปิดลับ พื้นที่เปิดเผย เราใช้คำพูดที่เรียกว่าทำลายระบอบเผด็จการทักษิณลัทธิเนรคุณในทุกรูปแบบให้สูญสิ้นไปจากแผ่นดินไทย แผนการรองรับสถานการณ์หลังรัฐประหารและวิเคราะห์สถานการณ์พลิกกลับหากฝ่ายทหารของระบอบทักษิณชิงรัฐประหารซ้อนเพราะนั้นวิธีคิดของกลุ่มนี้ ก็คือ ให้ทหารทำการรัฐประหารและเขาเตรียมงานมวลชนสนับสนุน แต่ว่าก่อนที่เขาจะทำรัฐประหาร และให้ประสบชัยชนะเขาต้องทำลายองค์กรประชาชนฝั่งที่เขาเรียกว่าระบอบทักษิณ เพราะนั้นหมายความว่าองค์กรประชาชนฝั่ง ประชาธิปไตยนี่แหละ นอกจาก ปัญหาผลประโยชน์ปัญหากิเลสตัณหา หรือว่าต่างๆเหล่านี้เนี่ย จะมาทำกันเองแล้ว ยังมีปัญหาว่า ถูกส่งทอด วิธีการทำลายเนี่ย มาจากฝ่ายตรงกันข้าม โดยส่งผ่าน พรรค ส่งผ่าน กระทั่งคนในบ้านเลขที่111ส่งผ่านมายังคนในนปช.เรียนเชื่อว่าความคิดนี้เนี่ย เป็นความคิดที่เกาะกลุ่มถ้าเมื่อไหร่พี่น้องได้ยินคำว่า ลัทธิประชาธิปไตย กับลัทธิรัฐธรรมนูญพี่น้องรู้ต้องรู้ทันทีว่า คนพูดเนี่ยก็คือคนกลุ่มนี้แหละ บอกว่าที่พวกเราต่อสู้กันอยู่เนี่ยผิด ต้องปฏิวัติประชาธิปไตยเอาฟังดูดีแล้วใครปฏิวัติประชาธิปไตย ประชาชนปฏิวัติประชาธิปไตยหรือเปล่า เขาบอกว่าปฏิวัติจากข้างบนข้างล่างและพี่น้องลองฟังดูคล้ายๆเสียงของเสสนามม้าไหม เสอ้าย ที่เขาพูดคำว่าปฏิวัติ ขึ้นมาและมีคนถามว่าเฮ้ย คุณพูดแบบนี้เนี่ย คุณตามมาตรา113เนี่ยคุณกบฏหรือเปล่า แปลว่าคุณจะล้มล้างระบอบที่มีอยู่หรือเปล่า เพราะว่า มันซึมซ่านกันจนกระทั่งเข้าใจกันแล้วว่า คิดว่าปฏิวัติประชาธิปไตยในความหมายเขา มันเป็นสิ่งที่ถูก ด้านหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย เขาเน้นแบบที่ในเอกสารนี้พูดก็คือ แน่นอนทหารทำการรัฐประหาร แต่หมายความว่าวิธีคิดของเขาเขาอ้างว่าทหารนี้ก้าวหน้า รัฐประหารแล้วจะเปลี่ยนประเทศเป็นประชาธิปไตย ก็คือเปลี่ยนจากบนลงล่างแล้วก็มีส่วนหนึ่งทำงานมวลชนรองรับไปทำลายกลุ่มที่เป็น ฝั่งประชาธิปไตยที่เป็นของคุณทักษิณชินวัตรหรือนปช.หรือคนเสื้อแดงนี่แหละ นะทำลายเสร็จแล้วก็เข้าแย่งชิงการนำ อันนี้เนี่ย เป็นตัวอย่างหนึ่งเท่านั้น แต่ว่านี่ปมที่เดียนพูดเนี่ยมันเป็นปัญหาความเชื่อในหลักคิดที่แตกต่างกันถามว่าในพรรคเพื่อไทยมีไหม มีเยอะด้วย คิดแบบนี้ นะฮะ มีเยอะด้วย คือไม่ได้เน้นที่ตรงคุณทักษิณนะ แต่ว่าเขา เบาไปนิดนึง คือที่พูดเนี่ยอันนี้มันเป็นปฏิปักษ์อย่างชัดแจ้ง แต่ที่เบาไปนิดนึงก็คือวิธีคิดเขาก็คือว่า หมายถึงว่าต้องการให้ประเทศนี้เปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยรัฐประหารแบบเก่าไม่เอาประชาชนลุกขึ้นต่อสู้ไม่เอาแต่ต้องการทำให้ยอดเนี่ย เปลี่ยนจากบนเนี่ยลงมาล่าง เพราะฉะนั้นก็จะแยกกันอยู่ในที่ต่างๆในกองทัพก็มีในกรมน.ก็มีแน่นอน ในการทำงานมวลชนและโดยเฉพาะสื่อ เพราะนั้นขบวนการในการยึดกลุ่มสื่อและสถานีวิทยุเพราะนั้นพี่น้องสถานีวิทยุชุมชนทั้งหลายเคยได้ยินคำว่าลัทธิประชาธิปไตยและปฏิวัติประชาธิปไตยแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่า มันพูดไม่ตรงกันก็มี บางคนก็ อาจจะคิดปฏิวัติประชาธิปไตยในลักษณะ งานมวลชน ก็คือจากล่างขึ้นบนแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้จากบนลงล่าง และขณะนี้นะฮะ ก็ มันน่าสนใจที่คำพูดของเสอ้ายซึ่งเราจะไปพูดต่อกันในวันพรุ่งนี้เนี่ย เขาใช้คำพูดว่ามวลชนจะปฏิวัติ นั่นก็คือได้มาเรียนรู้แล้วว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยมวลชนคนเสื้อแดงมวลชนรักประชาธิปไตยนั้นจำนวนมาก เพราะนั้นทฤษฎีเดิมของเขา ที่คิดว่าจะนำพาประชาธิปไตยมาสู่ประเทศโดย การที่ ใช้ทหาร เป็นทหารประชาธิปไตย ยกตัวอย่างเช่น วิธีคิดอย่างเช่นยกตัวอย่างนี้พูดตรงๆเลยพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นต้น เพราะนั้น กลุ่มที่มาจาก เรียนพูดตรงๆเลยนะ กลุ่มที่มาจากพรรคการเมืองของพลเอกชวลิตมีคนจำนวนมากก็เป็นลัทธิแบบนี้คือเรียกว่าลัทธิประชาธิปไตย เพราะฉะนั้น นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งเท่านั้น ว่าการทำลาย บางทีเนี่ย ด้านหลักก็คือมาจากภายใน เพราะฉะนั้น การทำลายขบวนการประชาชนนั้น ขณะนี้เนี่ยมันเหมือนได้ ยิงนกทีเดียวได้สองตัว คือเขาจะได้อำนาจรัฐของระบอบอำมาตย์ และก็พร้อมกันนั้นก็ทำลายขบวนการประชาชน ถ้าเรามีเวลาเราจะมาคุยต่อเรื่องนี้ในวันหลังอีกค่ะ วันนี้เวลาหมดไปแล้วนะคะต้องขอลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ท่ามกลาง สิ่งบำเรอ ความหวานปรนเปรอหวานดังน้ำทิพย์รื่นรม กลั่น มา จากความตรอมตรม ความร้าวระบมความขื่นขมของหมู่ชน ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเปลวร้อนลามแห่งทะเลทราย ดูธรรมชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ ชีวา ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ งามในนภาเพียงใดคุณค่ายอมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บนความระกำลำเค็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย
แต่มาดูความจริงสิทหารมีทั้งปืน มีทุกอย่าง มีไม้กระบอง มีเสื้อเกราะ ประชาชนไปช่วยอะไรอ่ะ
ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเปลวร้อนลามแห่งทะเลทราย
เรามาด้วยสันติจับมือกันได้
ดู ธรรมชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ
ค่อยๆพูดจากันได้
ชีวา
ตอนนั้นก็เขายิงแบบบ้าคลั่งเลยไม่เขาบอกว่ากระสุน
ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ
ยางนี่มันไม่ใช่ฮะ ถ้ากระสุนยางนี่มันคงไม่เข้าข้างหัวผมนะครับ
งามในนภาเพียงใดคุณค่ายอมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บนความระกำลำเค็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย